ลุ้นตัวนี้ดีกว่า ว่าได้กี่บาท ก็ยังมีอยู่ในนี้นี่หน่อยในฝุ่นทั้งนั้นเลยป่ะ อันนี้หมดยังอันนี้หมดแล้วนะเฮียนะ นี่เก็บไว้กี่ปี
เกิน50
เกิน50แน่นอน โอ้โห เสียดายหนวดขาด หนูแทะหมดเลยนะเนี่ย ผมตัดเชือกนะ เฮียน่าจะได้ เอาเงินสดหรือโอน โอนนะโอเค โอนตรงสายต้องไปโอนข้างล่างนะ ผมซื้ออย่างเงี้ยโลหนึ่ง14 ล้าน ตัวเนี้ย6 ขีด6 จุดเนี่ยเดี๋ยวเฮียดูนะไอ้เฮียมาเดินฝั่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวมันหมุนเลย607อ๋อออกกล้องเหรอไอ้พวกนี้ออกกล้องเหรอ อ๋อเฮียเข้ากล้องโอเค หมุนเดี๋ยวผมหมุนให้607เอา14เอา 14,000 คูณด้วย607เป็นเงินเท่าไหร่วะ เดี๋ยวโทรศัพท์กูอยู่เดี๋ยว อ่ะ 14,000นะ เอาเครื่องคิดเลขกดเข้าจอไม่ได้อีก คูณ607 8,400,000 วันนี้8 ล้านนะแต่นอกนั้นไม่แพงเดี๋ยวผมชั่งให้